สวัสดีครับ พบกับผมโอ๊คเมืองยศไรเดอร์นะครับ วันนี้จะมารีวิว Wave 110i สีแดงนะครับ คันนี้ได้เล่มชุดโอนนะครับ ทะเบียนหล่นหาย ชุดสีไม่มีแตกนะครับ มีรอยตามการใช้งานบ้าง คันนี้เกไมไฟขึ้นนะครับ ครบ คันนี้วิ่งไป 58,867 กิโล มาฟังเสียงกันครับ ระบบไฟติดครบนะครับ รถไม่มีควันนะครับ เครื่องนิ่มๆเลย อันนี้เพิ่งล้างมานะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โอ๊คเมืองยศไรเดอร์นะครับ หรือโทร 0910147827 จบการรีวิว Wave 110i สีแดง รถจดปี 52 นะครับ คันนี้ภาษีพรบขาดเกินนะครับ ขอบคุณที่รับชมจบการรีวิวครับ